กัมพูชายิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่ประชาชนไทยแล้วที่จังหวัดบุรีรัมย์และตรวจพบการเคลื่อนย้ายเตรียมความพร้อมใช้อาวุธหนักอีกหลายชนิดตามแนวชายแดนแต่รู้ไหมว่าอาวุธเหล่านี้อันที่จริงกัมพูชาเคยใช้โจมตีไทยมาแล้วช่วงเหตุปะทะหนักครั้งแรกเดือนกรกฎาคมจากเหตุปะทะระหว่างทหารไทยและกัมพูชาที่ปะทุขึ้นนับตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาคมตอนนี้กองทัพกัมพูชาใช้จรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โจมตีประชาชนในฝั่งไทยแล้วที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์หากจำกันได้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นี้เองที่ทหารกัมพูชาใช้ยิงโจมตีพลเรือนไทยแบบไม่เลือกในช่วงเหตุปะทะเดือนกรกฎาคมทำลายทรัพย์สินและสถานีน้ำมันในจังหวัดศรีสะเกษของไทยมันคือระบบยิงจรวดหลายลำกล้องขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรพัฒนาโดยสหภาพโซเวียตเพื่อใช้ในสงครามเย็นและยังแพร่หลายมาถึงปัจจุบันจรวดชนิดนี้มี สี่สิบ ท่อยิงครบจบใน ยี่สิบ วินาทีและพุ่งโจมตีได้ไกล ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรในเหตุปะทะนาน ห้า วันช่วงเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพบกให้ข้อมูลถึงการใช้อาวุธหนักของกัมพูชาอีกหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นระบบจรวดหลายลำกล้อง พี เอช แอล แปดสิบเอ็ด ที่กัมพูชามีมากถึง หนึ่งร้อย ชุดและยิงไกล สี่สิบ กิโลเมตรระบบจรวดหลายลำกล้อง อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ท่อยิง สี่สิบ ท่อและพิสัยยิงไกล สี่สิบ กิโลเมตรโดยกัมพูชามีอาวุธชนิดนี้ถึง ห้าสิบ ชุดและระบบจรวดหลายลำกล้อง ไทป์ เก้าสิบ บี ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรกับพิสัยยิงไกล สี่สิบ กิโลเมตรนี่ยังไม่นับอาวุธหนักอีกหลายชนิดที่มีการประจำการแต่ไม่ได้ใช้จริงในครั้งนั้นแม้รายงานจากฝ่ายความมั่นคงยืนยันการใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาแล้วแต่จริงๆมีข้อมูลถึงการเคลื่อนอาวุธหนักเข้ามาประชิดชายแดนและเตรียมความพร้อมโจมตีไทยด้วยไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ และ ไทป์ เก้าสิบ บี หรือกล่าวได้ว่าอาวุธหนักที่ฝ่ายกัมพูชาถอนกำลังออกไปภายหลังข้อตกลงสันติภาพที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐเป็นตัวกลางถูกเคลื่อนกลับเข้ามาในพื้นที่อีกครั้งและต้องติดตามว่าอาวุธที่เราพูดถึงมาจะถูกนำมาใช้กับไทยอีกครั้งหรือไม่